บิ๊กแบ็ค ยอดน้ำมันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่สิบสามเหรียญแต่ไปปั้มกับสอโชคมีชัยครับ
อืมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็เยอะแยะเลยครับ
ก็พวกในค่ายของสอโชคมีชัยเนาะ
ครับผม
อืมแล้ววันนี้ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับเพิ่งจะยี่สิบสามเมื่อวานเลย
เรา เออ เราออกเมื่อวานวันเกิดพอดีเลยอืมแล้วเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อืมวันนี้เราเจอกับรุ่นน้องนะ
ครับผม
พยัคฆ์คีรีเขาบอกเราเป็นไอดอลเขาเลย
ครับ ครับ
น้องบอกโอ้โหเขาชอบเรามากเลย
ครับ
แล้ววันนี้โอ้โหได้มาต่อยกับน้องเขาด้วยเออแล้วอย่างเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ต่อยแล้วครับ
วันนั้นต่อยกับใครไว้ที่ไหน
ต่อยกับไอ้สิงห์อุดรอวุฒิอุดรครับ
ที่ไหนที่
ที่ราชดำเนิน
ที่ราชดำเนินเนี่ยนะเป็นไงวันนั้น
ครับผม ชนะน็อกครับ
ออกชนะน้องเข้ามาแล้ววันนี้ก็เป็นไฟท์ที่สองเลย
ครับผม
อืมแต่การซ้อมนี่ไม่ต้องห่วงเลยเต็มร้อย
ครับครับ
นะแล้วอย่างวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทวันนั้นร้อยสิบเก้าครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบเก้าครับ
มีปัญหาไหมน้ำหนัก
แต่มันมันใหญ่ขึ้นเลย
โอ้แบบ
อ๋อ
แบบมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะแล้วอย่างเมื่อกี้เราสอบแล้วมาเกินประมาณเท่าไหร่
เกินสองปอนด์กว่า
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหานะทำได้
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟแล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็เยอะนะครับนับไป
หลักร้อยนะ
ครับผม
ได้ไหม
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับ ครับผมครับ
เต็มเต็มที่ครับผม